Hello 안녕 안녕 안녕하세요 อาจุมมามาจ้า วันนี้นะจ๊ะนี่เลยจ้า ลงมาพาส สล็อตลงมาเนาะ ก็เริ่มเลยล่ะเนาะ ไม่รอช้า Start เฮ้ย นาย ตกใจหมด มันไม่มีเสียงมันไม่ฮึกเหิมนะท่านผู้ชม เริ่มเลยละกันไม่พูดพร่ำทำเพลงอีกเหมือนเดิมไม่พูดแล้ว เดี๋ยวทุกคนรำคาญ ตามเดิมจ้า เบ็ด1 บาท เอา โลมาพัดคือ เบ็ดต่ำสุดที่1 บาท 50 ตังค์ ก็ไปสิจ้า บัว เอา สู่ ก็ตีกัน <laughs> ตกใจตกใจ อ่ะไปต่อ ไม่เข้า สู้เขาลงมา2 บาท ได้แค่2 บาท ไม่ได้เงียบ เงียบ โอ้ย สู้เขาสิโว้ย ไป ไม่โบนัสเลย เงียบเลย มันคุ้มไหมเนี่ย เล่นตาละบาท50 ตังค์ได้มาทีทีละบาท นี่เพิ่งได้สูงสุดมา4 บาท บอกรอด ไม่รอดเลยค่ะ เธอไม่สู้เลยลงมา มาเปย์แล้วเด้อ เข้าไหมโบนัส โอ้ยหมดไป10 บาทเพิ่งได้มา50 สตางค์ จะร้องไห้ เอาลองปรับเบรก โอเค เป็น3 บาท ก็ยังไม่เลิก ถ้าโบนัสเข้าสักครั้งหนึ่ง ถึงจะพอ เฮ้ยทุนฉันจะต่ำลงไปกว่า100แล้วเด้อ ไม่เลิศ เอา เบ็ดเหลือบาท50 ตังค์พอ อุ๊ยไม่แตกเลย <gasps> ทุกคนเห็นอะไรไหมคะเห็นอะไรไหมคะ จะเข้าบ้างเปล่านี่คือความหวังสุดท้ายของเรา start เอา ก็ไม่ได้เหี้ยอะไรหรอ อุตส่าห์ฟรีสปิน บงมาก มึงบงมาก ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมันบงจริง ไม่ได้เลย อันเออเรื่องแต่ คำตอบ20นี่3 บาท10 บาท ไม่มีคำพูดใดๆไม่รู้จะพูดอะไรวันนี้ต้อง ไม่ไหวแล้วไม่ไหวเลยไม่ได้เลยมันต้องไปแล้ว เอา มันต้องไปแล้วทุกคน หนีก่อน ไม่ได้ก็คืออย่าฝืนอย่าฝืนอย่าฝืนเลยอย่าฝืนเลยไม่ฝืนแล้วพอแล้ว แค่นี้ทุกคนเจอกันคลิปหน้าต้องแตกฉันจะมาเอาคืน บ๊ายบาย